ภาวะน้ำคร่ำน้อยไม่ใช่เรื่องเล่นๆ อีกหนึ่งปัญหาที่คนท้องห้ามมองข้าม เกิดจากสาเหตุอะไร มาดูกันเลยค่ะ ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้ลูกสุขภาพดีปลอดภัย แม่ท้องคลอดไวแข็งแรงนะคะ อาการที่เกิดขึ้นกับภาวะน้ำคร่ำน้อย ได้แก่ มีน้ำไหลออกจากช่องคลอดจนเปียกชื้นตลอดเวลา ลูกในท้องดิ้นน้อย หน้าท้องเล็กกว่าปกติ และอาจมีอาการความดันสูง ถ้าน้ำคร่ำน้อยทำให้การทำงานของระบบน้ำไม่ดี และส่งผลเสียไปยังลูกในท้องอีกด้วยค่ะ ซึ่งน้ำคร่ำน้อยเกิดได้จากสาเหตุอะไรได้บ้าง มาดูกันเลยค่ะ 1. ภาวะมดลูกแตก เป็นผลจากการที่เยื่อหุ้มเซลล์บางจุดในถุงน้ำคร่ำเกิดการฉีกขาด จนทำให้การรับของเหลวภายในถุงได้รั่วออกจนมีน้ำซึมออกมาจากช่องคลอดค่ะ ทำให้น้ำคร่ำลดน้อยลงไปเรื่อยๆค่ะ 2. รกมีความผิดปกติ ความผิดปกติของรก เช่น เกิดการอักเสบ หรือรกเสื่อมสภาพค่ะ เมื่อรกมีปัญหาเลยทำให้ลูกในท้องไม่ได้รับอาหารและออกซิเจนมากพอ จึงทำให้ลูกขับน้ำออกมาได้น้อย และส่งผลให้น้ำคร่ำลดน้อยลงอีกด้วยค่ะ 3. ตั้งครรภ์เกินกำหนด หากคุณแม่ตั้งครรภ์เกินกำหนดนานกว่า 42 สัปดาห์ จะทำให้การทำงานของรกเสื่อมสภาพก่อนกำหนดได้ค่ะ ทำให้ระดับน้ำคร่ำน้อยลง และลูกเสี่ยงต่อการหยุดหายใจได้ด้วยค่ะ 4. ทารกมีความบกพร่อง เพราะน้ำคร่ำยังมีส่วนของน้ำที่เกิดจากการขับปัสสาวะของทารกออกมาด้วยค่ะ หากลูกมีความผิดปกติหรือพัฒนาการไม่ดี ทำให้ระบบขับถ่ายมีปัญหา ทารกปัสสาวะได้น้อย จนทำให้น้ำคร่ำมีปริมาณที่น้อยลงไปด้วยค่ะ และข้อสุดท้าย 5. ภาวะแทรกซ้อนระหว่างตั้งครรภ์ โรคแทรกซ้อนที่มักจะเกิดขึ้นกับแม่ท้อง เช่น โรคความดันสูง โรคเบาหวาน ภาวะขาดน้ำ หรือครรภ์เป็นพิษค่ะ รวมถึงโรคเรื้อรังต่างๆ ก็ยังส่งผลไปยังลูกในท้อง ทำให้ปริมาณน้ำคร่ำลดลงไปด้วยค่ะ น้ำคร่ำเป็นองค์ประกอบสำคัญของทารกในท้องค่ะ แม่ท้องต้องตรวจสุขภาพกับแพทย์ผู้ฝากครรภ์อย่างสม่ำเสมอ เพื่อคอยเช็คระดับน้ำคร่ำให้อยู่ในปริมาณที่ดี นอกจากนี้สังเกตอาการแปลกที่เกิดขึ้นกับตัวเอง และคอยปรึกษากับแพทย์อยู่ตลอดนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองเพื่อลูกในท้อง คือหน้าที่ของแม่
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย